สวัสดีพี่น้องที่รักเป็นต้นพี่น้องที่เป็นพลมารีและพี่น้องที่ไม่ได้เป็นพลมารีทุกๆท่านนะครับวันนี้พ่ออยากจะเอาคำกล่าวของบุคคลท่านหนึ่งท่านผู้นั้นก็คือท่านอัครสังฆราชฟูลตันชีนนะครับท่านผู้นี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกคำเทศของท่านก็ถูกตีพิมพ์และถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับและท่านได้สัมผัสกับคณะพลมารีก็จะพูดถึงความในใจของท่านนะครับท่านกล่าวด้วยความชื่นชมยินดีนะครับที่คณะพลมารีเป็นคณะฆราวาสคณะเดียวนะฮะที่รับเชิญเข้าร่วมในสังคายนาวาติกันครั้งที่สองเป็นคณะที่ทำงานแพร่ธรรมนะฮะก่อนสังคายนาพร้อมกับสังคายนาวาติกันที่สองและหลังจากพระสังคายนาวาติกันที่สองในเรื่องของการแพร่ธรรมท่านมีความชื่นชมอยู่3ประการในคณะพลมารีประการแรกก็คือท่านชื่นชมว่าคณะพลมารีเป็นคณะฆราวาสที่อุทิศตนทำงานเพื่อการแพร่ธรรมตามแบบอย่างของคริสตชนรุ่นแรกๆของพระศาสนาจักรประการที่สองในฐานะที่เป็นฆราวาสพลมารีได้เปรียบในการที่จะทำแบบพระเยซูเจ้าคือออกไปประกาศข่าวดีนอกวัดเพราะว่าพระสงฆ์นักบวชท่านมักจะสารวนในหน้าที่ในวัดซึ่งมีหน้าที่ต่างๆมากมายจนกระทั่งบางทีไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสดีๆเหมือนกับฆราวาสที่สามารถออกไปประกาศข่าวดีได้ทุกที่ทุกแห่งและประการที่สามชื่อพลมารีก็คือทหารของแม่พระเป็นทหารที่รับใช้แม่พระและท่านก็บอกว่าอย่าลืมนะว่าแม่พระได้รับขนานนามว่าพระมารดาของพระศาสนาจักรเพราะฉะนั้นคณะพลมารีไม่ได้ทำงานรับใช้พระแม่อย่างเดียวแต่รับใช้พระศาสนาจักรด้วยเพราะฉะนั้นท่านก็สรุปว่าถึงแม้ว่าพลมารีจะมีจำนวนน้อยแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะพระจิตเจ้ามักทำงานกับคนกลุ่มน้อยๆมากกว่าคนกลุ่มใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านขอให้คณะพลมารีจะได้ไว้ใจในพระจิตเจ้าท่านบอกว่าจงรู้ไว้ว่างานแพทย์ธรรมของพลมารีเป็นงานแพทย์ธรรมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกขณะนั้นนะครับและจากการแบ่งปันของท่านฟูลตันชีนนะครับท่านก็บอกว่าพี่น้องก็คงจะรู้ว่าท่านรักและยกย่องคณะพลมารีเป็นอย่างมากและท่านก็พูดถึงพลมารีก็คืออนาคตหรือความหวังของพระศาสนาจักรในด้านของการแพร่ธรรมเพราะฉะนั้นขอให้สวดภาวนาวิงวอนขอพระจิตเจ้าได้ช่วยให้พลมารีได้เจริญก้าวหน้าเป็นต้นในโอกาสเตรียมฉลอง100 ปีของคณะพลมารี